วันนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเตือนด่วนให้กับผู้พิการและก็ผู้สูงอายุทั่วประเทศได้รับทราบกันนะครับ ตอนนี้แก๊งมิจฉาชีพได้ตระเวนหลอกผู้สูงอายุรวมถึงผู้พิการเปิดบัญชีม้า ซึ่งตอนนี้พ่อแม่พี่น้องจังหวัดชัยภูมิโดนไปแล้วกว่า 100 หลังคาเรือน และข้อมูลล่าสุดในตอนนี้ชาวบ้านในจังหวัดชัยภูมิหลายอำเภอ ถูกแก๊งมิจฉาชีพกลุ่มนี้หลอกและตกเป็นเหยื่อ มีวิธีการก็คือ เป็นคนในหมู่บ้านนะครับ ออกตระเวนเสนอค่าใช้จ่ายให้กับชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุรวมถึงผู้พิการ ซึ่งก็จะให้รายละ 200 บาทถึง 250 บาท เพื่อเป็นการแลกกับหลักฐานสำคัญก็คือบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ซึ่งก็อ้างว่านำไปใช้ในการรับสิทธิ์เงินสวัสดิการจากภาครัฐ โดยที่จะมีการให้สแกนใบหน้าด้วยนะครับ เพื่อเป็นการเปิดบัญชีธนาคาร หลังจากนั้นกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้ก็จะหายตัวไปไม่เห็นหน้าอีกเลยนะครับ ซึ่งในตอนนี้พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านจังหวัดชัยภูมิเดือดร้อนกันหนักมาก 100 กว่าหลังคาเรือนพากันไปแจ้งความเพื่อทำการลงบันทึกประจำวันไว้ เพื่อเป็นหลักฐานกลัวถูกดำเนินคดีภายหลัง และนอกจากนี้พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเกิดข้อสงสัยว่าทำไมทางธนาคารไม่มีการตรวจสอบให้ละเอียดก่อนที่จะมีการอนุมัติให้มีการเปิดบัญชี นอกจากนี้ทางสสส.ได้ให้ความรู้ไว้ว่า หากสงสัยถูกมิจฉาชีพนำข้อมูลบัตรประชาชนหรือว่าบัตรเครดิตไปใช้ ข้อที่ 1 นะครับ แจ้งธนาคารเพื่อทำการอายัดบัตรและปฏิเสธการชำระเงินออนไลน์ 2. แจ้งความในสำนักงานตำรวจใกล้บ้าน 3. หลีกเลี่ยงการทำธุรกรรมที่ไม่น่าเชื่อถือผ่านทางระบบออนไลน์ และนี่ก็เป็นข่าวด่วนที่นำมาแจ้งเตือนให้กับผู้สูงอายุ ผู้พิการรวมถึงพี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้รับทราบกัน และระวังตัวกันไว้นะครับ ถ้าเจอลักษณะแบบนี้อย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาด ส่วนข้อมูลเพิ่มเติมทุกท่านสามารถที่จะเข้าไปอ่านข้อมูลได้ที่ทางเพจสสส.หรือว่าสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ที่ได้แจ้งเตือนเรื่องนี้ให้กับผู้สูงอายุ ผู้พิการรวมถึงพี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้รับทราบกัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ